สวัสดีค่ะ ขอมาแนะนำให้ท่านรู้จักกับโบรกเกอร์ XM ที่เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยค่ะ คุณสามารถซื้อขายในตลาด Forex และตลาด CFD ได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่หรือมืออาชีพ XM มีแพลตฟอร์มการเทรดที่ยอดเยี่ยมให้บริการ รวมถึง MetaTrader 4 และ MetaTrader 5 ทั้งสองนี้มีความสมบูรณ์และมีความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของนักลงทุน การฝึกอบรมและการสนับสนุน XM ให้บริการการฝึกอบรมและการวิเคราะห์ทางเทคนิคอย่างเป็นทางการ ซึ่งช่วยให้นักลงทุนมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งในตลาดและเพิ่มโอกาสในการลงทุน การบริการลูกค้าที่ดีเยี่ยม ทีมงานมืออาชีพของ XM พร้อมให้คำแนะนำและการสนับสนุนที่เป็นเอกภาพ 24/5 เพื่อให้คุณมั่นใจและสะดวกสบายในการลงทุน ความปลอดภัยและการควบคุม XM ได้รับการรับรองจากหลายองค์กรและความไว้วางใจจากนักลงทุนทั่วโลก ด้วยระบบควบคุมและความปลอดภัยที่เข้มงวด โปรโมชั่นและโบนัส XM มักจัดโปรโมชั่นและโบนัสต่างๆ ที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุน ทำให้การลงทุนกับ XM มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น XM เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือและมีคุณภาพสำหรับนักลงทุนทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่หรือมืออาชีพ XM เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนในตลาดโลก และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ